สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาวอีสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงสวัสดี เอฟ ซี โซเฟียครับวันนี้เรามาพูดถึงความน่ารักของน้องโซเฟียครับ เป็นอย่างเครื่องความน่ารักว่า ให้พี่น้องฟังว่า น้องโซเฟีย เห็นเพิ่นเห็นโพสต์คลิปมาไหวแม่หน่อยอ้อไหวไอ้ สอนนุชเนาะครับเนาะเห็นก็เห็นความน่ารัก ผมอยู่เห็นเพจแม่พ่วงแม่น้องโซเฟีย ผมก็เลยเอามา เอามาฝากพี่น้องเอามาฝากพี่น้องว่าไปอาจจะไม่เคยเห็นน้อง น้องนี่ไปไหว้ขอพรจาก สอนนุชครับก่อนขึ้นเวที ก่อนขึ้นเวทีน้องก็ไหว้ สอนนุชขอกำลังใจนี่ครับ น้องโซเฟียเป็นเด็กที่น่ารักและเป็นเด็กที่ บ่หยุดพัฒนาเก่ง เสียงดีน่ารัก แล้วก็น้องก็เดินตามพี่อุ๋งอิงโดยการ ขึ้น check sound เสมอถ้าน้องได้ไป ผมส่วนใหญ่ผมจะเห็นแต่น้อง วงสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่คนอื่นผมบ่เห็นเพราะว่าผมบ่เห็นคลิป ผมจะเบิ่งไลฟ์สดอยู่ผมก็ ส่ง check sound นี่ผมเห็นแต่น้องโซเฟียเซ็ก หรือว่าศิลปินผู้อื่นเพิ่นบ่เซ็กบ่ครับผมก็บ่ฮู้เด้อตัวนี้เด้อ แต่ว่าคือว่าการ check sound นี่มันเป็นอย่างคือที่เตรียมความพร้อมขยันฝึกไปเรื่อยเด้อพี่น้อง เป็นว่าให้ให้เพิ่น ลองให้ล่ำ check sound แนวนี้ นี่คือความน่ารักของน้องโซเฟียที่เสมอต้นเสมอปลาย check sound check sound มาคล้ายๆไอดอลของน้องเลยคือพี่อุ๋งอิงครับ พี่อุ๋งอิงสันบ่ติดงานมาท่านน้องก็ขึ้น check sound สันงานหนักกว่าไหนน้องก็ขึ้น check sound นี่คือภาวะผู้นำ นี่คือภาวะด้วยหน้าที่จังใดบ่ว่างใดก็ต้องเข้าให้มันทัน check sound เขาจะเห็นพี่อุ๋งอิงเขาขึ้นมาอ่า มาประมาณนี้หลายปีแล้วพี่น้องแต่น้องเขามา จะไม่สองคนระหว่างอุ๋งอิงกับโซเฟียก็ขึ้นมา check sound หลังจากน้องโซเฟียมาอยู่อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็จะมีแต่น้องโซเฟียครับ check sound ตั้งแต่เมื่อนั้นจนต้องนอก ไปออกรายการซุปเปอร์เทนมาฮอด มื้อนี้ น้องโซเฟียก็พัฒนาขึ้นหลายพี่น้องถือว่าเป็นหาตัวจับยาก ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่บ่เคยไปชมผลงานของน้องก็ ไปลองติดตามผลงานของน้องครับจะสมมติว่าน้องโซเฟียนี่ น้องมีของดีเด็กมีของจังไดน้อง เป็นลูกครึ่ง น้องเป็นลูกครึ่งแล้วก็น้อง อนาคตข้างหน้านี่โซเฟียนี่ ผมว่าเป็นนักร้องที่มีอนาคตคนหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นดาวดวงใหม่ของสาวน้อยเพชรแพงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเพราะว่าอย่างหนึ่ง น้อง บ่ได้ไปกับผู้บ่ได้ไปนี่กับผู้ใดน้องเป็นเด็กเด็กทั้งเด็กแบบฝึกอยู่ น้องก็บ่ได้ไป มีเรื่องเสียหายกับ พวกดราม่าต่างๆเพราะว่าน้องโซเฟียนี่ น้องยังเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยที่มีของ เด็กน้อยที่มี น้องมักร้องนักลำน้องมีพี่อุ๋งเป็นไอดอลในเมื่อน้องมี พี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้ว เอฟ ซี อย่างหมู่เฮาก็ให้การสนับสนุน เพลงทุกเพลงออกมา ฉันมีโซเฟียน้องก็ให้เขาไป ซอยฟังซอยเชียร์กัน นี่แหละครับ ความน่ารักของน้องโซเฟียที่แม่พวงเพิ่นก็พยายาม อ่าสอนลูกให้อยู่ในพวกนี้ให้ได้ เพราะว่าน้องก็คือเด็กน้อย อาจจะเล่นแต่หยังแต่ว่าน้องขึ้นเวทีน้องก็แสดงเต็มที่คือกันเด้อพี่น้องสำหรับน้องโซเฟีย ขึ้นเวทีน้องก็เต็มที่ โซ่หอบฝันมาละหานของพี่อุ๋งอิ๋งไอดอลของน้องกะ สุดไพเราะสุดอึ้งสุดประทับใจ ผู้ใดบ่เคยเบิงฝากไปเบิงนะครับเด้อสำหรับน้องโซเฟีย น้องโซ่สาวหอบฝันมาลังหานครับ สุดยอดไพเราะมาก คลิปนี้ก็เอาข้อเคลื่อนไหวของน้องโซเฟียมาฝากครับของสาวน้อยและเพื่อนโซ่มาฝากพี่น้องว่า การโซ่ลองของน้องโซเฟียซุมเมอร์เป็นจังได แล้วเป็นจังไดต่อน้องจะพัฒนาไปจังไดผมเชื่อว่าอนาคตน้องโซเฟียดังแน่นอนครับผม คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับอย่าลืม ส่องบ้านนอกออนชอนนะครับกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านนอกออนชอนนำแน่ จะหาความเคลื่อนไหวสิ่งดีๆมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่านักร้องคนนี้คนนี้เป็นจังได สำหรับสาวน้อยอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับวงสาวน้อยและเพื่อนโชว์ วงอื่นจะมีโอกาสจะมีคลิปจะมาเล่าพี่น้องฟังคือเก่าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ